ในหน้าประวัติศาสตร์การบินยุคสงครามเย็น มีอากาศยานเพียงไม่กี่ลำที่สามารถสร้างความลึกลับและน่าเกรงขามได้เทียบเท่ากับมิโคยัน กูเรวิช MiG-25 หรือที่นาโต้ตั้งรหัสให้ว่า Foxbat มันคือเหยี่ยวเหล็กที่ถือกำเนิดขึ้นจากความหวาดระแวงและการแข่งขันทางเทคโนโลยีอย่างสุดขั้วระหว่างสองมหาอำนาจ สหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต MiG-25 ปรากฏตัวขึ้นบนฟากฟ้าประดุจภูตผี สร้างความตื่นตระหนกและบีบคั้นให้หน่วยข่าวกรองตะวันตกต้องตีความสมรรถนะของมันอย่างผิดพลาดมานานนับทศวรรษ ส่งผลโดยตรงต่อการพัฒนายุทโธปกรณ์มูลค่ามหาศาล ในตอนนี้ของ Thai Weapon Channel เราจะพาไปทำความรู้จักกับ MiG-25 Foxbat อย่างรอบด้าน ตั้งแต่จุดกำเนิดที่ขับเคลื่อนด้วยภัยคุกคามจากเครื่องบินทิ้งระเบิดความเร็วเหนือเสียงของสหรัฐ การออกแบบที่ปฏิวัติวงการด้วยแนวคิดทางวิศวกรรมแบบโซเวียตแท้ๆ ตำนานที่โลกตะวันตกสร้างขึ้นจากความเข้าใจผิด ความจริงทั้งหมดที่ถูกเปิดโปงหลังการแปรพักตร์ครั้งประวัติศาสตร์ ไปจนถึงมรดกที่มันทิ้งไว้ในฐานะอากาศยานที่เร็วที่สุดและบินสูงที่สุดลำหนึ่งเท่าที่โลกเคยมีมา จุดกำเนิดภายใต้เงาของวอลคิรีแรงผลักดันจากภัยคุกคามข้ามทวีป บริบททางยุทธศาสตร์ในยุคสงครามเย็น เป็นตัวกำหนดความต้องการอากาศยานของสหรัฐอเมริกาอย่างแท้จริง ด้วยน่านฟ้าที่กว้างใหญ่ไพศาล กองกำลังป้องกันภัยทางอากาศโซเวียต จึงมีภารกิจหลักในการปกป้องประเทศจากภัยคุกคามทางอากาศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากฝูงบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีขีดความสามารถในการโจมตีข้ามทวีปผ่านขั้วโลกเหนือ ภัยคุกคามดังกล่าวมีวิวัฒนาการอย่างรวดเร็ว เริ่มจากเครื่องบินทิ้งระเบิดความเร็วต่ำกว่าเสียง อย่าง Boeing B-47 และ B-52 Stratofortress ตามมาด้วย Convair B-58 Hustler ซึ่งเข้าประจำการในปี 1960 และสามารถทำความเร็วได้ถึง 2 มัคทำให้เครื่องบินขับไล่สกัดกั้นอย่าง MiG-21 ที่มีความเร็วใกล้เคียงกัน เริ่มขาดความได้เปรียบ แต่สิ่งที่สร้างความกังวลกับผู้นำโซเวียตอย่างแท้จริง คือโครงการพัฒนาเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นต่อไปของสหรัฐ นั่นคือ North American B-70 Valkyrie ซึ่งถูกคาดการณ์ว่าจะสามารถทำความเร็วได้สูงถึง 3 มัคและบินได้สูงเสียดฟ้าทำให้การสกัดกั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้ แม้เหตุการณ์ยิงเครื่องบินสอดแนม U-2 ของฟรานซิส แกรี่ พาวเวอร์สตกในปี 1960 จะแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของขีปนาวุธพื้นสู่อากาศของโซเวียต แต่มันก็ตอกย้ำถึงความจำเป็นในการมีเครื่องบินขับไล่ที่สามารถบินขึ้นไปสกัดกั้นภัยคุกคามที่ระดับความสูงยิ่งยวดได้ด้วยตนเอง ด้วยเหตุนี้ในช่วงต้นปี 1958 PVO จึงได้กำหนดคุณสมบัติที่ท้าทายอย่างยิ่งสำหรับเครื่องบินขับไล่สกัดกั้นรุ่นใหม่ นั่นคือต้องสามารถทำความเร็ว 3,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินได้สูงถึง 27 กิโลเมตร ซึ่งข้อกำหนดสุดขั้วนี้เองที่เป็นจุดเริ่มต้นของโครงการที่ให้กำเนิด MiG-25 อันเป็นตำนาน ความต้องการทางยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนนี้ได้ผลักดันให้ทีมวิศวกรโซเวียตต้องเผชิญกับความท้าทายทางเทคโนโลยีและวัสดุศาสตร์ที่ไม่เคยมีมาก่อน เพื่อสร้างอากาศยานที่จะกลายเป็นเหยี่ยวเหล็กแห่งสหภาพโซเวียต การหลอมเหยี่ยวเหล็ก นวัตกรรมสุดขั้ว และการออกแบบที่มุ่งเน้นความเร็ว การสร้างอากาศยานที่บินด้วยความเร็วสูงกว่า 2 มัคต่อเนื่องเป็นเวลานานทำให้เกิดปัญหาความร้อนจากการเสียดสีของอากาศ ซึ่งสามารถหลอมละลายโครงสร้างอลูมิเนียมอลลอยที่ใช้ในเครื่องบินทั่วไปได้ ทีมออกแบบมิโคยันกูเรวิชจึงต้องหันไปพึ่งพานวัตกรรม และการตัดสินใจเชิงวิศวกรรมที่แตกต่างจากโลกตะวันตกอย่างสิ้นเชิง การตัดสินใจเหล่านี้เผยให้เห็นถึงปรัชญาการออกแบบของโซเวียตที่เน้นความแข็งแกร่ง ทนทาน และสามารถผลิตได้ในปริมาณมาก แทนที่จะใช้ไทเทเนียมซึ่งมีราคาสูงและยากต่อการเชื่อมในยุคนั้น วิศวกรโซเวียตตัดสินใจเลือกใช้วัสดุที่พวกเขาเชี่ยวชาญมากกว่า โครงสร้างของ MiG-25 กว่า 80% ทำจากเหล็กกล้านิกเกิล การตัดสินใจนี้ไม่ใช่เพียงการประหยัดต้นทุน แต่เป็นยุทธศาสตร์ที่มุ่งใช้ประโยชน์จากจุดแข็งทางอุตสาหกรรมที่มีอยู่ของโซเวียต นั่นคือการผลิตเหล็กกล้าและเทคนิคการเชื่อมอาร์คอัตโนมัติอันเป็นเอกลักษณ์ แม้จะทำให้เครื่องบินมีน้ำหนักมหาศาล น้ำหนักเปล่าสูงถึง 20,000 กิโลกรัม แต่ก็ทำให้ได้โครงสร้างที่แข็งแกร่ง ทนทานต่อความร้อนสูง และสามารถผลิตได้ง่าย ซึ่งตรงข้ามกับแนวทางของสหรัฐที่มุ่งผลักดันขีดสุดของวัสดุศาสตร์ที่แปลกใหม่ เช่น โครงสร้างไทเทเนียมทั้งหมดของ SR-71 ไทเทเนียมถูกสงวนไว้ใช้ในส่วนที่ต้องรับความร้อนสูงสุดเพียง 9% ของโครงสร้าง เช่น ขอบปีกหน้าและบริเวณรอบท่อท้ายเครื่องยนต์ ในขณะที่อลูมิเนียมถูกใช้ในส่วนที่ไม่สัมผัสความร้อนสูงประมาณ 11% หัวใจของ Foxbat คือเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตขนาดมหึมาจำนวน 2 เครื่อง ที่ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างสมรรถนะสูงสุดที่ระดับความสูงซึ่งมีอากาศเบาบาง มันสามารถให้แรงขับมหาศาลประมาณ 22,500 ปอนด์ต่อเครื่องเมื่อใช้สันดาปท้าย ซึ่งเป็นขุมพลังที่ทำให้มันทะยานสู่ความเร็วและเพดานบินที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน MiG-25 ถูกติดตั้งด้วยเรดาร์ที่มีขนาดใหญ่และทรงพลังที่สุดในโลกในเวลานั้น มันมีน้ำหนักถึง 1,100 ปอนด์และใช้เทคโนโลยีหล่อสุญญากาศ วัตถุประสงค์หลักของมันไม่ใช่การค้นหาและติดตามเป้าหมายด้วยตนเอง แต่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ข้อมูลชี้เป้าหมายขั้นสุดท้ายที่แม่นยำและไม่สามารถถูกรบกวนได้ ในภารกิจสกัดกั้นที่ควบคุมจากภาคพื้นดิน เพื่อให้นักบินและศูนย์ควบคุม สามารถนำเครื่องเข้าสู่ตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับการยิงขีปนาวุธ ปัญหาในช่วงแรก นักบินทดสอบต้องเผชิญกับปัญหาเสถียรภาพในการควบคุมที่ความเร็วสูง ซึ่งนำไปสู่การขยายขนาดของครีบหางคู่ให้ใหญ่ขึ้น แต่ปัญหาที่อันตรายที่สุดคือ aileron reversal ซึ่งพื้นบังคับการเอียงให้ผลตรงข้ามเมื่อบินด้วยความเร็วสูงเกินไป ในการทดสอบครั้งหนึ่ง นักบินทดสอบอีกอร์เลสนิคอฟพยายามแก้ไขอาการเครื่องเอียงไปทางซ้าย โดยการโยกคันบังคับไปทางขวา แต่ผลที่ได้คือเครื่องกลับเอียงไปทางซ้ายมากขึ้น และดำดิ่งลงอย่างรุนแรง เขาไม่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นั้น อุบัติเหตุครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเสี่ยงสุดขั้วที่ต้องพิชิตความเร็วระดับ 3 มัค ปรัชญาการออกแบบของ MiG-25 นั้นชัดเจนและแน่วแน่ นั่นคือการมุ่งเน้นไปที่ความเร็วและเพดานบินสูงสุดเพียงอย่างเดียว โดยยอมแลกกับความคล่องแคล่วในการรบระยะประชิดและสมรรถนะที่ความเร็วต่ำ ซึ่งข้อจำกัดเหล่านี้เองที่จะกลายเป็นจุดสำคัญที่โลกตะวันตกตีความผิดพลาดไปอย่างสิ้นเชิง ความเข้าใจผิดของโลกตะวันตกและกำเนิด F-15 Eagle เมื่อ MiG-25 ปรากฏตัวต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรกในงานแสดงการบินที่กรุงมอสโกในปี 1967 มันได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลกตะวันตก ด้วยขนาดที่ใหญ่โต ปีกที่กว้าง และท่อรับอากาศขนาดมหึมา ทำให้หน่วยข่าวกรองของสหรัฐและนาโตต้องรีบประเมินขีดความสามารถของมันอย่างเร่งด่วน แต่ด้วยข้อมูลที่จำกัด พวกเขาจึงสร้างภาพของสุดยอดเครื่องบินขับไล่ขึ้นมาจากสมมุติฐานที่ผิดพลาดหลายประการ พวกเขาเชื่อว่าโครงสร้างขนาดใหญ่นี้ต้องสร้างขึ้นจากไทเทเนียมและวัสดุผสมน้ำหนักเบาที่ล้ำสมัย เพื่อให้สามารถทำความเร็วสูงได้ ด้านเครื่องยนต์คาดการณ์ว่าเป็นเครื่องยนต์แบบเทอร์โบแฟนที่มีประสิทธิภาพสูงและประหยัดเชื้อเพลิงทำให้มีพิสัยทำการไกล ด้านสมรรถนะ บทสรุปที่น่ากลัวที่สุดคือ พวกเขาเชื่อว่า MiG-25 เป็นเครื่องบินขับไล่ครอมอากาศที่ไม่เพียงแต่เร็วและบินสูง แต่ยังมีความคล่องแคล่วสูง สามารถต่อสู้ในระยะประชิดได้อย่างยอดเยี่ยม ความเข้าใจผิดเหล่านี้ได้สร้างช่องว่างทางสมรรถนะของเครื่องบินขับไล่ขึ้นในความคิดของผู้นำกองทัพสหรัฐ พวกเขากลัวว่าเครื่องบินขับไล่ที่มีอยู่จะไม่สามารถต่อกรกับ Foxbat ได้เลย ความกลัวนี้ได้กลายเป็นแรงผลักดันโดยตรงที่นำไปสู่การกำหนดคุณสมบัติของโครงการเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ของสหรัฐ นั่นคือ F-15 Eagle ซึ่งถูกออกแบบมาอย่างซับซ้อน มีราคาแพง และมีสมรรถนะสูงในทุกๆด้าน เพื่อรับมือกับภัยคุกคาม MiG-25 ที่แท้จริงแล้วไม่มีอยู่จริง การแปรพักตร์ที่สั่นสะเทือนโลกเมื่อความจริงถูกเปิดเผย ในวันที่ 6 กันยายน 1976 ประวัติศาสตร์การบินยุคสงครามเย็นได้พลิกผันไปตลอดกาล เมื่อเรืออากาศโทวิกเตอร์เบเลนโก นักบินแห่งกองกำลังป้องกันภัยทางอากาศโซเวียต ได้นำเครื่องบินขับไล่สกัดกั้น MiG-25P ของเขาหลบหนีออกจากฐานทัพในวลาดิวอสต็อก และนำเครื่องลงจอดที่สนามบินพลเรือนฮาโกดาเตะประเทศญี่ปุ่น เหตุการณ์นี้เปรียบเสมือนการมอบของขวัญล้ำค่าให้กับหน่วยข่าวกรองตะวันตก ผู้เชี่ยวชาญจากสหรัฐและญี่ปุ่นได้ทำการถอดชิ้นส่วนและวิเคราะห์เครื่องบินอย่างละเอียดทุกตารางนิ้ว และสิ่งที่พวกเขาค้นพบก็ได้ทำลายตำนานที่เคยสร้างขึ้นมาจนหมดสิ้น ความจริงแล้ว MiG-25 ไม่ได้สร้างจากไทเทเนียมและวัสดุผสมล้ำสมัย แต่สร้างจากเหล็กกล้านิกเกิลเป็นหลัก 80% หนักและเรียบง่าย ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนประสิทธิภาพสูง แต่ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตทูมันสกี้ R15 ที่ทรงพลังแต่สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงมาก และมีประสิทธิภาพต่ำที่ความเร็วต่ำ มันไม่ได้เป็นสุดยอดเครื่องบินขับไล่ต่อสู้ระยะประชิด MiG-25 ไม่มีความคล่องแคล่ว มันถูกออกแบบมาเพื่อบินเร็วเป็นเส้นตรง ทนแรง G ได้เพียง 2.2 G เมื่อมีเชื้อเพลิงเต็มถัง และมีขีดจำกัดสูงสุดที่ 4.5 G มันมีพิสัยทำการรบเพียง 299 กิโลเมตร และมีพิสัยบินต่ำมาก MiG-25 ไม่ได้มีระบบ Avionics Solid State ที่ซับซ้อน แต่มันใช้เทคโนโลยีหลอดสุญญากาศนูวิสเตอร์ที่เรียบง่ายเท่านั้น การแปรพักตร์ครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการเปิดโปงความลับทางเทคนิค แต่ยังเป็นการเผยให้เห็นถึงความแตกต่างในการออกแบบโดยสิ้นเชิง สิ่งที่โลกตะวันตกมองว่าเป็นข้อบกพร่องหรือความล้าหลัง เช่นการใช้หลอดสุญญากาศและโครงสร้างเหล็ก ในมุมมองของโซเวียตกลับเป็นคุณสมบัติที่สำคัญ ระบบ Avionics แบบหลอดสุญญากาศไม่เพียงแต่ทนทานต่อคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากการระเบิดนิวเคลียร์ แต่ยังสามารถซ่อมบำรุงได้โดยช่างเทคนิคที่มีทักษะไม่สูงนักในสนามบินที่ห่างไกล ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของยุทโธปกรณ์โซเวียต การค้นพบนี้จึงเผยให้เห็นไม่ใช่แค่ช่องว่างทางเทคโนโลยี แต่เป็นความแตกต่างพื้นฐานในแนวคิดการสร้างอาวุธ นอกจากนี้ การที่โลกตะวันตกได้ล่วงรู้ถึงจุดอ่อนสำคัญของเรดาร์ Smerch A ที่ไม่มีความสามารถในการตรวจจับและยิงเป้าหมายที่บินต่ำกว่า ได้บีบให้สหภาพโซเวียตต้องเร่งพัฒนา MiG-25 รุ่นปรับปรุงในชื่อ MiG-25 PD ที่มาพร้อมกับเรดาร์ Sapphire 25 ที่ทันสมัยกว่าเพื่อแก้จุดอ่อนดังกล่าว ประวัติการรบและปฏิบัติการเหยี่ยวเหล็กในสมรภูมิจริง ถึงแม้ MiG-25 จะไม่ใช่เครื่องบินขับไล่ครองอากาศที่โลกตะวันตกจินตนาการไว้ แต่มันได้พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นอาวุธที่ทรงประสิทธิภาพอย่างยิ่งในภารกิจการบินสกัดกั้นและลาดตระเวนด้วยความเร็วสูง ซึ่งแทบไม่มีอากาศยานใดในยุคนั้นจะต่อกรได้ ประวัติการปฏิบัติการของมันเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าทึ่งเหนือน่านฟ้าไซนาย 1971 ถึง 1972 สหภาพโซเวียตได้ส่งฝูงบินลาดตระเวน MiG-25R และ RB ไปประจำการที่อียิปต์ เครื่องบินเหล่านี้ได้ทำภารกิจบินถ่ายภาพสอดแนมเหนือดินแดนที่อิสราเอลยึดครองด้วยความเร็วสูงถึง 2.5 ถึง 3.2 มัค และที่ระดับความสูง 17,000 ถึง 23,000 เมตรเครื่องบินขับไล่ F-4 Phantom ของอิสราเอลพยายามขึ้นสกัดกั้นหลายครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จ ทำได้เพียงมองดู Foxbat ที่เร่งความเร็วหนีหายไปอย่างไร้ร่องรอย ปฏิบัติการเหล่านี้ได้แสดงให้เห็นถึงช่องว่างทางขีดความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศของตะวันตกอย่างชัดเจน และสร้างรัศมีความเป็นอมตะให้กับ Foxbat ว่าไม่มีใครสามารถแตะต้องมันได้ สงครามอิรักอิหร่าน 1980 ถึง 1988 กองทัพอากาศอิรักเป็นผู้ใช้ MiG-25 ที่ประสบความสำเร็จในการรบทางอากาศมากที่สุด โดยอ้างสถิติการยิงเครื่องบินอิหร่านตกอย่างน้อย 15 ลำ ซึ่งมีทั้ง F-4 Phantom F-5 Tiger และที่น่าทึ่งคือสามารถยิง F-14 ซึ่งถือเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยที่สุดของอิหร่านตกได้1ลำ โดยนักบินที่โดดเด่นที่สุดคือพันเอกโมฮัมเหม็ดเรยาน ซึ่งมีสถิติการสังหาร 8 ครั้งด้วย MiG-25 สงครามอ่าว 1991 ในคืนแรกของปฏิบัติการพายุทะเลทราย กองทัพอากาศอิรักได้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการยิงเครื่องบิน FA-18 Hornet ของนาวาโทสกอตต์ สปีเชอร์แห่งกองทัพเรือสหรัฐตก ชัยชนะครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะมันคือชัยชนะทางอากาศต่ออากาศยานของกองกำลังผสมเพียงครั้งเดียวที่ได้รับการยืนยันของอิรักตลอดทั้งสงคราม ปฏิบัติการเหนือน่านฟ้าปากีสถาน 1997 กองทัพอากาศอินเดียได้ใช้เครื่องบิน MiG-25 RB ที่มีชื่อเรียกเฉพาะว่าการูดาทำภารกิจบินลาดตระเวนเหนือน่านฟ้าปากีสถานและจงใจสร้างโซนิกบูมเหนือกรุงอิสลามาบัด นี่คือการส่งสารทางการเมืองและการทหารอย่างจงใจ เป็นการเคาะประตูด้วยความเร็วสูงจากเพดานบินสูงที่ปากีสถานไม่มีปัญญาจะตอบรับได้ นอกเหนือจากประวัติการรบแล้ว MiG-25 ยังมีชื่อเล่นที่ไม่เป็นทางการแต่โด่งดังในหมู่ทหารโซเวียตว่าผู้ให้บริการแอลกอฮอล์เนื่องจากมันบรรจุแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ผสมน้ำกลั่นถึง 240 ลิตรสำหรับใช้ในระบบหล่อเย็นซึ่งมักจะกลายเป็นที่ต้องการของเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินในสนามบินที่ห่างไกล การพัฒนาและมรดกทางวิศวกรรม แม้ MiG-25 จะประสบความสำเร็จอย่างสูงในภารกิจเฉพาะทาง แต่ข้อจำกัดที่ถูกเปิดเผยหลังการแปรพักตร์ของเบลเลนโก และจากประสบการณ์การใช้งานจริง ก็ได้กลายเป็นบทเรียนสำคัญที่นำไปสู่การพัฒนาเครื่องบินขับไล่ สกัดกั้นรุ่นต่อไปที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ข้อจำกัดหลักของ MiG-25 ประกอบด้วย ขาดความสามารถ Look Down Shoot Down เรดาร์ Smerch A ไม่สามารถแยกแยะเป้าหมายที่บินต่ำท่ามกลางสัญญาณรบกวนจากพื้นดินได้ เครื่องยนต์ไม่มีประสิทธิภาพ เครื่องยนต์ R15 กินเชื้อเพลิงมหาศาล ทำให้มีพิสัยทำการรบสั้น และมีเวลาในการบินลาดตระเวนน้อยมาก ภาระงานของนักบินสูง การที่นักบินเพียงคนเดียวต้องควบคุมเครื่องบินความเร็วสูง และระบบอาวุธที่ซับซ้อนพร้อมกัน ถือเป็นภาระงานที่หนักเกินไป ข้อจำกัดเหล่านี้ถูกนำไปแก้ไขโดยตรงในการออกแบบเครื่องบิน มิโคยัน MiG-31 Foxhound ซึ่งแม้จะมีรูปลักษณ์ภายนอกคล้ายคลึงกับ MiG-25 แต่ภายในนั้นถือเป็นอากาศยานที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง นักบิน2ที่นั่ง เพิ่มนายทหารระบบอาวุธเข้ามาในที่นั่งด้านหลัง เพื่อช่วยจัดการระบบเรดาร์และอาวุธโดยเฉพาะ ทำให้แบ่งเบาภาระของนักบินได้ เรดาร์ซาสลอน MiG-31 เป็นเครื่องบินขับไล่ลำแรกของโลกที่ติดตั้งเรดาร์แบบ phased array ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ไม่ต้องหันจานสายอากาศไปมา ทำให้สามารถติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกันได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งให้ความสามารถ look down shoot down ที่ยอดเยี่ยม เครื่องยนต์ใหม่ เปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์โซโลเวียฟ D30F ซึ่งเป็นแบบเทอร์โบแฟน ทำให้มีประสิทธิภาพและประหยัดเชื้อเพลิงกว่ามาก เพิ่มพิสัยทำการและระยะเวลาปฏิบัติการได้อย่างมีนัยสำคัญ ระบบ Data Link มีความสามารถในการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างเครื่องบินในฝูงบิน ทำให้สามารถประสานงานการโจมตีครอบคลุมพื้นที่กว้างได้อย่างมีประสิทธิภาพ มรดกบนฟากฟ้า MiG-25 Foxbat คือผลผลิตโดยตรงจากความกลัวและการแข่งขันทางทหารในยุคสงครามเย็น มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อภารกิจเดียวที่เฉพาะเจาะจง คือการบินขึ้นไปสกัดกั้นเครื่องบินทิ้งระเบิดความเร็ว3 มัคของสหรัฐ ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วก็ไม่ได้เข้าประจำการจริง แต่มรดกที่มันทิ้งไว้นั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าภารกิจดั้งเดิมของมันมาก ตลอดอายุการใช้งาน MiG-25 ได้สร้างสถิติโลกทางการบินไว้มากมาย แต่ที่น่าทึ่งที่สุดและยังคงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ คือสถิติระดับความสูงสมบูรณ์สำหรับเครื่องบินที่ใช้เครื่องยนต์เจ็ตที่ทำไว้โดยนักบินทดสอบอเล็กซานเดอร์ เฟโดตอฟ ในวันที่ 31 สิงหาคม 1977 โดยใช้เครื่องบินรุ่นดัดแปลง MiG-25 RB ที่ติดตั้งเครื่องยนต์ R15BS2-300 ที่ทรงพลังกว่า ซึ่งสามารถทะยานขึ้นไปได้สูงถึง 27,650 เมตร มรดกของ MiG-25 สามารถมองได้ 2 มิติ ในฐานะอาวุธ มันคือเครื่องมือเฉพาะทางที่มีประสิทธิภาพสูงในภารกิจที่ถูกออกแบบมา แต่ขาดความยืดหยุ่นในการใช้งานด้านอื่นๆ และในฐานะสัญลักษณ์ มันคือตัวแทนที่ชัดเจนที่สุดของการแข่งขันทางทหารและสงครามข่าวสาร ที่ซึ่งข้อมูลที่ผิดพลาดและความเข้าใจผิด สามารถส่งผลกระทบโดยตรงต่อการออกแบบอาวุธ มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ของฝ่ายตรงข้ามได้ แม้ในปัจจุบัน MiG-25 จะถูกปลดประจำการจากผู้ใช้งานส่วนใหญ่ไปแล้ว แต่ชื่อของ MiG-25 Foxbat จะยังคงถูกจดจำในฐานะเหยี่ยวเหล็กที่เคยสร้างความหวาดหวั่นให้กับโลกตะวันตก และจารึกตำนานของตนเองไว้บนฟากฟ้าแห่งสงครามเย็นตลอดไป